ตอนที่ ยี่สิบห้า คำสัญญา
ขอบคุณนะน้องที่มาช่วยแมตช์อุ่นเครื่อง ทีมอายาราสุดยอดจริงๆทีมประกายดาวได้ประสบการณ์เยอะเลย
พี่รู้ไหมทำไมผมถึงได้เป็นคนยึดติดกับการรักษาสัญญาขนาดนี้
แล้วพ่อจะกลับมานะลูก
พ่อชาวเยอรมันของผมเป็นนักฟุตบอลอาชีพ หลังแต่งงานแม่ก็ย้ายมาอยู่ที่เมืองไทย จนตอนผมห้าขวบก็มีสโมสรในเยอรมันติดต่อเข้ามาพ่อจึงตัดสินใจกลับไปค้าแข้งในบ้านเกิดอีกครั้ง
สัญญากันแล้วนะฮะ สัญญานะ ว่าพ่อจะกลับมาหาผมกับแม่
อืม สัญญาสิ พ่อจะกลับมาหาเป็นเอกอย่างแน่นอน
และนั่นก็คือคำโกหกคำสุดท้ายของผู้ชายคนนั้นพ่อไม่เคยกลับมาอีกเลย ทิ้งให้ผมและแม่ได้แต่เฝ้ารอ เฝ้ารอเพราะเชื่อในคำสัญญาของพ่อ จนวันหนึ่งแม่ก็ได้บอกกับผมให้เลิกรอ
พ่อเขาจะไม่กลับมาอีกแล้วล่ะลูก
พ่อโกหก พ่อผิดคำสัญญา ผมจะไม่ยอมผิดสัญญาเหมือนพ่อ ผมจะเป็นคนที่รักษาสัญญา
พอได้เจอกับพี่ที่เป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ชายผมจึงหวังเสมอว่าโถ่เอ้ย
ไม่เป็นไรนะเอาใหม่เอาใหม่
พี่ที่รักจะไม่ผิดคำสัญญาเหมือนพ่อของผม ดีใจด้วยนะครับที่ยังได้เป็นโค้ชต่อ และยินดีด้วยที่พี่รักษาสัญญาเป็นสักที
คุณอาคะ
หืมอ้าวหนูยาซีดเหรอ
หนูขอรบกวนเวลาคุณอาสักครู่นะคะ คุณอาจำวันที่ไอราคว้าแชมป์ปีที่แล้วได้ไหมคะ วันที่คุณพ่อไม่ได้มาคุมทีมแข่งด้วย
อาก็ไม่ค่อยแน่ใจวันที่แล้วล่ะ
แต่หนูจำวันนั้นได้ดี เพราะมันคือวันเสียชีวิตของแม่
ปารีส ประเทศฝรั่งเศส
ช่วงที่เริ่มแข่งฟุตบอลชิงแชมป์ระดับม.ปลาย คือช่วงที่แม่หนูเข้ารับการรักษามะเร็งระยะสุดท้ายที่บ้านเกิด อาการของแม่ทรุดหนักตามลำดับ แม่ยืนกรานให้พ่อคุมทีมแข่งรายการนี้ให้จบ เพราะรู้ว่ามันสำคัญกับพ่อมาก แม่บอกพ่อว่าจะรอพ่อ แม่จะไม่เป็นอะไรจนกว่าพ่อจะแข่งนัดชิงเสร็จ ในวันที่แข่งนัดชิง แม่อาการทรุดหนักเข้าขั้นวิกฤต จนพ่อต้องบินมาดูใจอย่างกระทันหัน แต่แม่ก็ทนรอพ่อไม่ไหว พ่อมาไม่ทัน แม่บอกว่ายาซีดชื่อของหนู พ่อเป็นคนตั้งให้ ซึ่งมาจากชื่อกลางของซีดาน ซีเนดีน ยาซิสซีดาน นักเตะคนโปรดชาวฝรั่งเศสขวัญใจของแม่ แม่บอกว่ายาซีดจึงเป็นเหมือนคำแทนความรักที่พ่อมีต่อแม่ พ่ออ่อนแอบ้างก็ได้นะคะ แล้วหนูจะคอยอยู่เคียงข้างพ่อแทนแม่เอง การที่ไม่ได้เป็นโค้ชคุมทีมในแมตช์สำคัญ การที่ไม่ได้แม้แต่ดูใจคนรักในช่วงเวลาสุดท้าย หนูว่าคนที่เจ็บปวดที่สุดแล้ว คือพ่อนะคะ
เป็นอะไรหรือเปล่านักเรียน
<laughs> อย่าทำหน้าเหมือนผมกำลังจะตายแบบนั้นสิครับ ว่าแต่ผลการแข่งขันเป็นยังไงบ้างครับ พอปะทะผมก็สลบเหมือดไปเลย
ก็ได้ฮีโร่อย่างเธอช่วยเอาไว้ไงเราถึงยันเสมอเอาไว้ได้
ฮ่าฮ่าค่อยคุ้มค่าหน่อย งั้นลุงก็ไม่ต้องเลิกเป็นโค้ชแล้วสิ
นี่เธอรู้เรื่องที่ฉันสัญญาเอาไว้กับโค้ชเป็นเอกด้วยเหรอ
เออผมแค่บังเอิญได้ยินนะครับ
ครึ่งแรกตามอยู่หนึ่งประตูต่อสาม
ถ้าเกิดยิงประตูไม่ได้บอสเราต้องแย่แน่ๆ
ก็นั่นนะสิ เล่นไปสัญญากับโค้ชเป็นเอกเอาไว้ว่าถ้าแพ้แมตช์นี้จะเลิกเป็นโค้ชฟุตบอลแบบนั้น
แบบนั้นก็แย่นะสิ
เย้ เสียงตะกี้ใช่นายไหม จี หนึ่ง
ไม่ใช่เสียงฉันนะ จี สอง
ไม่ใช่เราละใครฟ้า
ไม่ต้องกังวลหรอกลุง ผมไม่ได้ทำเพื่อลุงขนาดนั้นหรอก ตอนออกไปเซฟบอลก็ไม่รู้ด้วยว่าจะบาดเจ็บขนาดนี้นี่นะ <laughs> นอกจากอาหารที่โรงพยาบาลแล้ว ที่นี่ก็ไม่ได้เลวร้ายนักหรอกครับ มีแค่ลุงต้องหานายประตูคนใหม่เท่านั้นล่ะฮะ
ก็ไอหานายประตูคนใหม่นี่แหละตัวปัญหาสำคัญเลย โอ้ <laughs> ไม่ต้องตกใจหรอกเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ลุงเองนะ <laughs> ลุงมีธุระด่วนคงต้องขอตัวก่อนนะอิดเธอเองก็รักษาตัวดีๆถือโอกาสพักไปในตัวแล้วกันนะ
ครับลุงไม่ต้องห่วงผมหรอก เป็นแชมป์ให้ได้นะลุง ไม่งั้นผมไม่ยอมแน่
ไอเด็กบ้าอย่ากดดันกันสิแต่ก็จะพยายามแล้วกันนะ เลือกร้านได้สมกับเป็นนายจริงๆนะ ไว้ทองรำลึกหรือยังไง ยังใช้ผีแดงทีมรักเล่นสินะ งั้นก็ต้องเจอแมนซีของพี่ <laughs>
ทำไมพี่ ทำไมพี่ไม่บอกผมเรื่องที่ต้องผิดคำสัญญา
อืม
หนูยาซีดบอกผมหมดแล้วล่ะ
พี่เห็นว่ามันเป็นปัญหาของพี่เองนะไม่อยากให้นายเก็บเอาไปคิด แล้วเสียสมาธิจนมีผลต่อการแข่งขันน่ะ
ผมขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับพี่ชาย ขอโทษที่เข้าใจผิด พี่ยังเป็นพี่ชายแสนดีสำหรับผมเสมอ พี่ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ
เออเออพี่ไม่ได้โกรธนายหรอก อย่าทำแบบนี้เลย พี่ขนลุกว่ะโอ้ยถ้าอย่างนั้นการแข่งปีนี้เราก็สู้เต็มที่กันได้แล้วสินะ
แน่นอนสิครับ ผมไม่แพ้พี่หรอก
ถ้าอย่างนั้นขอพี่สั่งสอนนาย The Winning Soccer ก่อนเถอะนี่
ก็มาดีครับ
โอ้โห เละเลยว่ะ นั่งตรงนี้มันเอียงมองไม่ชัดเลยอะ จอยสองของพี่ไม่ดีเลยอะมันเสียแง่ๆเลย <laughs> พี่ยังไม่เอาจริงหรอกเว้ยเฮ้ยหน่อยเฮ้ย
ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
หากชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ